สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จะคุยกันนะในเรื่องของวงรอบวัฏจักรนะที่เรียกว่า cycle นะครับถ้าเราได้ติดตามนะครับในช่องผม โดยเฉพาะมุมมองที่สำคัญนะของหลายท่านหนึ่งในนั้นก็คือคุณเรย์ ดาลิโอนะครับมหาเศรษฐีนะครับเจ้าของกองทุนนะที่ชื่อว่า Bridgewater นะเขาพูดถึงเรื่องของ cycle นะหรือวงรอบวัฏจักรนะและประวัติศาสตร์นะที่ย้อนกลับไป หลายศตวรรษนะย้อนกลับไป500 ปีทีเดียว สิ่งนี้นะครับทำไมผมถึงให้น้ำหนักที่ผมพูดเสมอถึงเรื่องของคลื่นลูกใหญ่ super cycle หรือว่า long wave นะครับคลื่นระยะยาวซึ่งผมเรียกชื่อมันว่าคลื่น K มาจากชื่อของนัก เศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซียนะครับนิโคลายคอนดราทิฟนะ ที่น่าสนใจคือว่า เมื่อผมมองเรื่องของกายภาพนะครับในทางฟิสิกส์ในทางวิทยาศาสตร์ นะครับ จะมองเห็นอะไรที่มันเป็นการครบรอบนะเขาเรียกว่ามีคาบหรือ period ของการครบรอบสิ่งต่างๆเช่นโลกหมุนรอบตัวเอง โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หมุนรอบโลกอย่างนี้เป็นต้นนะทำให้เกิดกลางวันกลางคืนเกิดฤดูกาล นะครับแล้วก็เกิด สิ่งต่างๆน้ำขึ้นน้ำลงอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือเรามองสิ่งที่เป็นกายภาพฟิสิกส์นะครับนะเมื่อมองเทียบกับวัฏจักรนะวงรอบนะครับของ super cycle ของวัฏจักรวงรอบใหญ่ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ยอย่างเช่นคลื่น K นะทำไมถึง มองว่า มันถึงมีโอกาสเกิดซ้ำรอยประวัติศาสตร์สูง ผมจะบอกว่ายากนะครับที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบขึ้นลงของโลกเนี่ย พอๆกับความยากนะครับที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบของฤดูกาล ถ้ารู้ถึงนะครับว่าฤดูกาลของโลกเนี่ยแน่นอนครับเราก็อยู่ที่ว่าภูมิภาคไหน ถ้าอยู่ในเมืองไทยนะครับก็มี3ฤดูกาล นะก็คือฤดูร้อนฝนแล้วก็ฤดูหนาว บางคนบอกว่ามี2ฤดูกาลนะครับคือมีร้อน นะกับฤดู ร้อนมากกับร้อนน้อยนะมี2ฤดูกาลเพราะว่าฤดูกาลมันวิปริตนะแต่จริงๆแล้วถ้าเราจำแนกจริงอย่างในเมืองไทยมี3ฤดูกาล มีร้อนฝนแล้วก็หนาว นะแต่ว่าหนาวนิดเดียวก็เลยกลายว่ามี2ฤดูคือร้อนมากกับร้อนน้อย มันมีความวิปริตนั่นเอง แต่แล้วเราแบ่งตามทางด้านตะวันตกนะในสหรัฐในยุโรปเนี่ยเขามี4ฤดู นะเขามีฤดูร้อน นะครับมีฤดูหนาว มีฤดูใบไม้ผลิฤดู ใบไม้ร่วงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มี4ฤดู นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันก็มีลักษณะวงรอบของวัฏจักรของฤดูกาลนะที่เกิดจากการ หมุนนะครับนะของโลกนะรอบดวงอาทิตย์ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในปีแล้วปีเล่านะครับ แต่ว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าเพื่อรักษาสมดุล นะเพื่อเป็นไปนะเพื่อรักษาสมดุล ถ้าไม่มีสมดุลแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถคงความเป็นโลกมนุษย์ไว้ได้นะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเราไม่มีกลางวันกลางคืนเนี่ยนะโลกหันอยู่ด้านเดียวโดนแต่พระอาทิตย์นี่ร้อนอีกด้านหนึ่งนี่ นะ มืดตลอดเวลานะต้นไม้ก็ขึ้นไม่ได้มันการรักษาสมดุลของมันเนี่ยนี่คือธรรมชาติในการรักษาสมดุลของมัน คราวนี้สิ่งที่ผมจะคุยกันในคลิปนี้คือว่าทำไมผมถึงบอกว่ายากนะที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบขึ้นลงของโลกเนี่ย พอๆกับความยากที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบของฤดูกาล นะสิ่งที่ผมพูดไปแล้วฤดูกาลคือมันรักษาสมดุลมันเกิดขึ้น นะในปีหนึ่งมี4ฤดูกาลถ้ายึดตามตะวันตกนะครับ นะก็คือมีฤดูร้อนฤดูหนาวนะใบไม้ ผลิใบไม้ร่วง นะวนอย่างเงี้ยปีแล้วปีเล่าเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วทำไม วงรอบวัฏจักรนะครับขึ้นลงของโลกที่เรียกว่าคลื่น super cycle long wave คลื่น K เนี่ย ทำไมมันถึงยากที่จะเลี่ยงเกิดก็เพราะว่ามันมีมูลเหตุ เพราะว่าคนในโลกส่วนใหญ่นะเราต้องยอมรับกันว่ากิจกรรมของโลกใบนี้ส่วนใหญ่คือโลกของปุถุชน โลกของปุถุชนก็คือโลกของคนที่ ยังไม่มีความมั่นคงทางศีลธรรมนะที่ดีพอยังไม่มีศีลห้าที่มั่นคงนะครับมากพอ มันมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ดำรงชีวิตภายใต้กิเลสตัณหาที่เรียกว่าความโลภโกรธหลง ความโลภโกรธหลงนี่แหละครับมันสร้างแรงเหวี่ยง นะแรงเหวี่ยงนี้ผมจะเรียกว่าเป็นผลหรือวิบากของกรรมหรือการกระทำที่มีเหตุมาจากความโลภโกรธหลงก็ได้ มันความโลภโกรธหลงนี่คือแรงขับเป็นแรงขับเคลื่อนนะเช่นตอนช่วงของ เศรษฐกิจโลกที่เจริญรุ่งเรืองนะมีการสร้างผลิตกินใช้บริโภคต่างๆมากมายช่วงนั้นคือช่วงของความโลภของคนส่วนใหญ่ในโลก คนส่วนใหญ่ก็จะเร่งนะครับในการผลิตนะครับสร้างกินใช้บริโภคซึ่งในช่วงนั้นแหละครับได้สร้างนะเรื่องของการ ทำหนี้สินให้มากขึ้น นะการเอาสินเชื่อมาใช้นะครับในการลงทุนกินใช้บริโภคนะครับต่างๆนานา วันช่วงนั้นก็คือช่วงของที่เราเรียกว่าขาขึ้น นะเป็นวงรอบวัฏจักรขาขึ้นของโลกใบนี้ นะครับเมื่อมันขึ้นจนถึงสูงสุดเห็นไหมครับเนี่ยนะครับนี่คือแรงขับดัน มันแรงขับดันของความโลภเนี่ยมันขึ้นถึงสูงสุด มันก็ไปต่อไม่ได้สิครับนะเพื่อมันรักษาสมดุลของมัน มันก็คือช่วงขาลงคือเหวี่ยงลง การเหวี่ยงลงนี่แหละครับนะก็คือถึงจุดสูงสุดของความโลภ มันผลที่ตามมาเนี่ยคือแรงเหวี่ยงหรือโมเมนตัมที่ถูกขับเคลื่อนจากความโลภเมื่อมันเหวี่ยงลง ผลจากความโลภคืออะไรครับ ก็คือเราจะเห็นฟองสบู่ เห็นปัญหาหนี้สินที่สูงขึ้นสูงขึ้นมากขึ้น และสุดท้ายมันไปต่อไม่ได้ มันก็เกิดปัญหา อัดอั้น นะมันก็เกิดปัญหาเหมือนฟองสบู่หรือลูกโป่งที่พองจนน่ากลัว มันจะระเบิดออกวันไหน นะเพราะมันพองพองพอง นะมันก็ต้องหาวันที่มันปรับสมดุล ถ้าวันหนึ่งฟองสบู่แตกออกนะครับ แล้วรายได้ที่เคยมีหดหาย การใช้สินเชื่อที่เคยมีไม่สามารถคืนได้ ก่อเกิดหนี้สินก้อนโตที่ไม่สามารถคืนได้ มันเกิดความอัดอั้น เกิดความรู้สึกคับข้องหมองใจ จิตตก จิตเศร้าหมอง ที่หลายครั้งเราเรียกว่าเกิดสภาวะ depression เพราะฉะนั้นคำว่า depression เนี่ยนะครับในทางเศรษฐกิจเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจมันถูกกดต่ำกว่าที่มันควรจะเป็น มาสะท้อนถึงเรื่องของจิตใจคนด้วยนะครับ ที่เกิดสภาวะหดหู่ เซ็ง เบื่อหน่าย ท้อแท้ ซึ่งมันสามารถพลิกกลับเป็นความโกรธ ความไม่พึงพอใจ นำไปสู่ความขัดแย้ง อันนี้คือลักษณะของความโกรธ มันเมื่อมันเกิดความโกรธเนี่ย มันก็คือเป็นผลอีกด้านหนึ่งที่ถูกเหวี่ยงกลับนะครับของวงรอบวัฏจักรนะเมื่อมันขึ้นสูงสุดในช่วงรุ่งเรืองนะเมื่อมันช่วงขาลงก็เกิดความ ไม่พึงพอใจ ความอัดอั้นตันใจ ความโกรธเคือง ความแค้นเคืองนะต่อระบบนะความขัดแย้งระหว่างชนชั้น เพราะว่าในระหว่างที่ขาขึ้นมันได้สร้างแกลบช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำนะทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม เรื่องของอำนาจต่างๆไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่มันขาลงมันก็เป็นเรื่องของความขัดเคือง ไม่พึงพอใจต่างๆนานา ก็นำมาสู่การต่อสู้ นะก็มาสู่ความขัดแย้งและหลายครั้งนะมันก็จะเกิดการต่อสู้ ระหว่างชนชั้น แล้วก็การต่อสู้กันระหว่างรัฐ ซึ่งในขณะนี้เราจะมองเห็นมันจะเกิดสงครามการค้า สงครามทางด้านการเงิน สงครามทางด้านเทคโนโลยี สงครามทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ และสุดท้ายอาจจะเกิดสงครามทางการทหารได้ ถ้าย้อนกลับไปดูวัฏจักรวงรอบที่ผ่านๆมาในหลายศตวรรษนะตามที่คุณเรดาริโอพูดถึงนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ายากนะครับนะที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบขึ้นลงของโลก ก็เป็นเพราะแรงเหวี่ยง นะเหมือนกับทำไมนะครับ โลกต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์เพราะมันไม่ให้ถูกดูดเข้าไปหาพระอาทิตย์และไม่ให้มันหนีห่างออกไปจากดวงอาทิตย์มันถึงต้องเคลื่อนหมุนรอบพระอาทิตย์ตลอดเวลานะเพื่อจะหนี แรง ดึงดูดนะครับนะที่จะเข้าสู่ศูนย์กลาง นะมันต้องเคลื่อนหมุนนะรอบดวงอาทิตย์ตลอดเวลาทำให้มันเกิดฤดูกาลขึ้นด้วยมันก็เลยเกิดเป็นวัฏจักรวงรอบของฤดูกาล มีฤดูร้อนฤดูหนาว ใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง วนอย่างเงี้ยแหละครับนะตลอดเวลาเพื่อปรับสมดุลของมัน นะนั่นคือสะท้อนออกมาให้เห็นในเชิงกายภาพ เช่นเดียวกันครับเมื่อมนุษย์โลกเนี่ยนะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนี่ย แต่มันทำภายใต้ความโลภ เพราะว่าคนในโลกส่วนใหญ่คือโลกของปุถุชนซึ่งใช้กิเลสตัณหาในการนำไม่ใช่ใช้สติปัญญา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแรงเหวี่ยงจากความโลภเนี่ยทำให้โลกเป็นขาขึ้นของการเติบโตของความรุ่งเรืองทางวัตถุสิ่งของของการกินใช้บริโภคลงทุนต่างๆมีการขยายสินเชื่อต่างๆจนมันสูงสุดพีคตามที่คุณเรเรโอพูดถึงว่าเราอยู่ในช่วงปลายของวัฏจักรขาขึ้นนั่นเอง เมื่อมันขึ้นถึงปลายสูงสุดแล้วมันไปต่อไม่ได้ก็ถูกเหวี่ยงลงเพราะว่าโมเมนตัมแรงเหวี่ยง ของมันนะครับนะเมื่อมันสุดมันก็จะเหวี่ยงลงนะเป็นลักษณะที่ไปสู่ เขาเรียกว่าขาลงของวัฏจักรนะก็คือพูดง่ายๆไปเปลี่ยนฤดูกาลนั่นเองนะถ้าเราเปรียบเทียบทางกายภาพพอมันเหวี่ยงขาลงเนี่ย รอบขาลงนี่แหละครับมันจะไม่เหมือนขาขึ้นเพื่อต้องกลับไปปรับสมดุลใหม่ มันก็จะเกิดความขัดแย้ง นะมันก็จะเกิดการต่อสู้ นะมันก็จะเกิดการ อะไรวุ่นวายนะต่างๆนะเพื่ออะไรครับนะเพื่อจะรีเซ็ต เพื่อจะ กลับไปสู่นะจุดตั้งต้นใหม่เพื่อจะเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งมันก็จะวนเป็นวัฏจักรแบบนี้ว่าขาขึ้นสูงสุดก็จะเป็นขาลงจนสุด แล้วก็ปรับขึ้นไปเป็นขาขึ้นใหม่จนสุดแล้วขาลงจนสุดเวียงอย่างเงี้ยครับ ผมถึงบอกมันเลี่ยงยากที่มันเลี่ยงยากเพราะว่ามันเป็นผลกรรมของมนุษย์ ที่มันทำมาจากความโลภในช่วงขาขึ้นของวัฏจักรวงรอบขาขึ้น แล้วพอตอนขาลงมันจะถูกเหวี่ยง ไปในทางความโกรธ การทำลายล้างการต่อสู้ความขัดแย้ง และหลายครั้งนะครับมันเกิดสงครามไหม นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมบอกว่า อย่าประมาท เพราะสิ่งที่ผมคาดการณ์ จาก การมองตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ผมนึกบอกว่ายากนะครับที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบขึ้นลงของโลกพอๆกับยากนะครับที่จะ เลี่ยงนะครับวัฏจักรวงรอบของฤดูกาลนั่นเอง ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงฤดูกาลได้หรือเปล่า ท่านสามารถหยุดฤดูกาลได้ไหม นั่นแหละครับกฎธรรมชาติเป็นผู้ควบคุมเช่นเดียวกับกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ไม่ใช่มนุษย์ควบคุมไม่ใช่อีลิทชนชั้นนำควบคุม ตามที่หลายคนเข้าใจ แต่ผู้ควบคุมกฎธรรมชาติ นะครับกฎธรรมดากฎไตรลักษณ์ ถูกไหมฮะก็นั่นแหละครับคือผู้ควบคุมตัวจริง ของกฎธรรมชาติก็คือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้น นะครับเมื่อเราทำการศึกษาเข้าใจแบบนี้ และเมื่อฟังนะครับนักคิด นักค้นคว้านักวิจัย นะอย่างคุณเรดาริโอนะฮะที่พูดถึงว่า ในโลกยุคนี้อย่าใช้ประสบการณ์เดิมๆมาตัดสินโลกในอนาคต เพราะว่าประสบการณ์เดิมๆที่เราใช้เมื่อทศวรรษที่แล้ว2ทศวรรษที่แล้วหรือ4 5ทศวรรษที่แล้วอาจจะใช้ไม่ได้ แต่ต้องเปิดใจฟังจากคนหลากหลายเปิดใจฟังนะครับจากคนที่มีความรู้ความคิดเห็นแตกต่าง และประการสำคัญย้อนกลับไปสู่ประวัติศาสตร์ ศึกษาย้อนกลับไปสู่ประวัติศาสตร์ หลายครั้งทำไมประวัติศาสตร์มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดในยุคเราที่เรามีประสบการณ์แต่อาจจะเกิดก่อน ที่ยุคเราจะมาเกิดในยุคนี้ แต่มันเกิดซ้ำประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมบอกแล้ว นะมันยากนะครับที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบขึ้นลงของโลกพอๆกับยากที่จะเลี่ยงวัฏจักรวงรอบของฤดูกาลในแต่ละปีนั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านได้ขบคิดพิจารณาและตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นะครับที่เกิดขึ้นในโลกของเรา นะก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเป็นเพียงมุมมองบูรณาการส่วนตัว แปลว่ามาถึงจุดนี้นะโดยส่วนตัวผมมองเห็นว่า โอกาสนะครับนะที่จะซ้ำรอยของวงรอบ ของวัฏจักรวงรอบขึ้นลงของโลกเนี่ย มีสูง นะ อาจจะที่บอกว่ายากที่จะหลีกเลี่ยงมันพอๆกับยากที่จะหลีกเลี่ยงฤดูกาลเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็อยู่ที่วิทยาญาณของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้เป็นเพียงมุมมองในการส่วนตัวเท่านั้น ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามนะครับและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ